คุยโขมงบ่าย 3 โมงคุยโขมงบ่าย 3 โมง
เรื่องราวของน้องเขียว
อือฮึ
เด็กอายุ 12 ปีนักเรียนชั้นป .4 ที่โรงเรียนบ้านคำหมาในร่องเขที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอันนี้เราเสนอข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้
อ่า
แล้วเมื่อวานนี้เราเสนอตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ายด้วยว่าเธอนั้นถูกทอดทิ้งอยู่บ้านคนเดียวนะครับตอนนี้อายุของเธอก็
อืม อืม ไม่น่าเชื่อ
12 ปีแล้วเสี่ยงต่อการถูกข่มขืนหรือทำอะไรมิดีมิร้ายพ่อแม่เธอทิ้งไปหมดนะครับไปอยู่กรุงเทพมหานครแล้วก็ติดต่อไม่ได้น้องอาศัยข้าวที่โรงเรียนแล้วก็คนอื่นเอามาให้ไปรับจ้างทำความสะอาดบ้านคนอื่นแล้วก็ไปดูแลคนเจ็บคนป่วยได้ค่าจ้างนะครับนวดเฟ้น10
ค่ะ
บาท 5 บาทนะครับแล้วก็เอามาใช้ชีวิตบางวันก็ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข่าวฮือฮามาตลอดแล้วแต่คำถามตามมาว่าเธอทำไมต้องอยู่คนเดียววันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณบุญลือแสงชมพูนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำหมาในร่องเขนั่นเองเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าเมื่อประมาณสัก9 ปีที่ผ่านมานี่นะครับชาวบ้านในหมู่บ้านเนี้ยเกิดเจ็บป่วยแล้วก็ล้มตายไปหลายคน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วชาวบ้านก็ไปเชิญหมอธรรมนะครับอันนี้เป็นภาษาอีสานนะครับ
อือฮึ
หรือร่างทรงคุณพรพัฒน์นี่นะครับมาดูว่าเอ๊ะทำไมคนตายก็บอกว่าพ่อแม่ของน้องเขียวเนี่ยเป็นปอบไปอย่างนั้นหรือผีปอบเพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ว่าขอร้องให้ออกจากบ้านไปไหนได้ไหมนะครับไม่ได้ไล่นะขอร้องออกจากไปนะครับพ่อแม่ก็เลยไปนี่นะแต่ในที่สุดแล้วพ่อแม่ก็เอาลูกกลับมาอยู่บ้านแล้วก็พ่อแม่ก็หายไปอีกนะครับก็ปล่อยให้ลูกอยู่คนเดียวจนสุดท้ายนะครับน้องก็ใช้ชีวิตแบบลำพังเอาละตอนนี้หลายฝ่ายยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งคนในชุมชนก็ดีเพราะฉะนั้นใครอยากจะช่วยเหลือน้องเขียวติดต่อไปได้นะครับที่
อืม อืม ไปเรียน อ๋อ อืม ค่ะ
อาจารย์ศรีมูล ช่วยสุขนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำหมาในร่องเข ตอนนี้นะครับน้องได้รับการพิจารณาและเป็นนักเรียนยากจนแล้วก็ต้องการขอความช่วยเหลือนะครับส่วนพ่อแม่นั้นก็จะตามต่อไปใครอยากจะช่วยก็ติดต่อไปได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นี่นะครับที่ขึ้นหน้าจอ 0892849860 แต่เนื่องจากว่าโรงเรียนเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ไม่ดีนะคุณพรพัฒน์
อืม อ้าว
ต้องโทรช่วงเช้าแล้วก็ค่ำเท่านั้นเองนะครับ
โอ้
นี่ผมนึกถึงบ้านผมเลยคุณพรพัฒน์นี่นะ
แหมก็ชื่อโรงเรียนบ้านคำหมาในร่องเขอย่างเงี้ยอืม
ครับ ถ้ากลับบ้านนี่ต้องเลือกเวลาโทรแล้วก็ต้องไปโทรอยู่ในทุ่งในนาอะไรก็แล้วสุดแท้แต่นี่มันไปไม่ได้
เหรอ โอ้โหต้องขอเบอร์ขอเบอร์อะไรนะข
เขาเบอร์โทรเขาจะเทเลเบ
อใจเธอ แลกเบอร์โทรป่ะ
นะครับอันนี้เรียกไม่ถูกนี่นะนะครับก็น่าเห็นใจนี่นะ
เออใช่เพราะว่าดูจากคำบอกเล่าเนี่ยน้องเขียวเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยไม่ค่อยพูดขยันใช้อะไรก็ทำนะคะเป็นที่รักของครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็อาจจะหวาดกลัวคนแปลกหน้าสักนิดหนึ่งนะคะก็
ครับ ครับ อืมครับ
น่าสงสารเธอนะคะดูแล้วก็
อืม
เป็นห่วงแท้ๆเลยนะคะ
ครับ
มาดูเรื่องของการจัดระเบียบบ้างนะคะดูเรื่องจัดระเบียบในกรุงเทพไปแล้วดูเรื่องจัดระเบียบหัวหินไปแล้วภูเก็ตไปแล้ววันนี้มีจัดระเบียบอีกที่หนึ่งค่ะที่คลองดำเนินสะดวกตลาดน้ำดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีใกล้ๆนี้เองค่ะเพราะว่าระยะหลังๆนั้นต้องยอมรับนะคะว่ามีการร้องเรียนพอสมควรเลยทีเดียวนะคะว่า
อ้าว อืมครับ อ๋อครับ อืม
เรือที่รับจ้างพาไปเที่ยวหรืออะไรต่างๆที่ให้บริการกันอยู่ที่ตลาดน้ำเนี่ยมีการเรียกเก็บราคาค่า
อืมครับ
บริการนั้นเกินจริงหรือเปล่าวันนี้คุณนิสิตจันทร์สมวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็ไปตรวจสอบที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเลยนะคะแล้วก็มีการตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำดำเนินสะดวกเพื่อที่จะให้กลับมามีภาพลักษณ์แล้วก็มีชื่อเสียงเหมือนดังเช่นในอดีตที่ผ่านมาแต่ก่อนนี้ถ้าพูดถึงตลาดน้ำนี่ต้องพูดถึงดำเนินสะดวกแต่เดี๋ยวนี้ตลาดน้ำเยอะนะคะก็อาจจะดูชื่อเสียงลดลาลงไปนะคะซึ่งก็มีการร้องเรียนมาก่อนหน้านี้บอกว่าอัตราค่าบริการเรือพายเรือยนต์กำหนดไว้ค่อนข้างสูงซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาและบริการของจังหวัดราชบุรีก็เห็นชอบแสดงราคาค่าบริการตามเส้นทางที่ให้บริการในพื้นที่ดำเนินสะดวกคลองดำเนินสะดวกคลองต้นเข็มคลองทองหลางคลองราชบุรีหรือว่าคลองลัดพลีแล้วก็คลองต้นตาลเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วก็ให้เขียนตัวโตเอาไว้เลยนะคะแปะติดเอาไว้เลยภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อนักท่องเที่ยวไม่ว่าคนไทยหรือคนต่างชาติเนี่ยก็จะได้เกิดความสบายใจแล้วก็กลับมาเที่ยวนะคะเขายังรักษาลำคลองเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะก็
อื มครับ เออ อืมครับ อ๋อ ครับ อืม
ยังไม่เป็นน้ำเน่านะคะซึ่งตรงนี้ทางท่านผู้ราชการจังหวัดราชบุรีแล้วก็ในส่วนของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะก็ยังร่วมกันเก็บขยะวัชพืชในคลองดำเนินสะดวกลำคลองก็กลับมาใสสะอาดเหมือน
อื ม
ดังเดิมจะได้น่าเที่ยวนะคะ
นะครับ นะครับคือจัดระเบียบนะครับต้องแจ้งหน่อยนะคืนนี้เด็กแว้นทั่วกรุงเทพมหานคร10ถนนสายสำคัญวันนี้ตำรวจจะเอาจริงนะครับประกาศแจ้งข่าวต่อไปเรื่องของการจัดระเบียบคอนโดมิเนียมที่พัทยาไปบดบังชมวิวทิวทัศน์นะครับของพี่น้องตัวนั้นแต่ที่เราเสนอข่าวไปต่อเนื่องมาแล้วนี่ภาพมานะครับที่สังคมออนไลน์กันเผยแพร่ภาพคอนโดมิเนียมบดบังจุดชมวิวและก็บดบังองค์กรมหลวงชุมพรที่พี่น้องประชาชนมาสักการะแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับขึ้นไปชมทัศนียภาพเมืองพัทยาเยอะออกมาทวงคืนหน่อยจุดชมวิวบริเวณอ่าวพัทยารณรงค์กันเยอะในที่สุดแล้วก็ออกมาชี้แจงจากท่านนายกเมืองพัทยาคุณอิทธิพลคุณปลื้มนะครับว่าโครงการที่ว่านี้ชื่อว่า
ค่ะ อืม
Waterfront Condominium ของบริษัทบาลีไฮจำกัดนะครับที่จะมีการสร้าง อาคารชุดนะครับตั้ง53ชั้นห้องพัก315ห้องตนเองสร้างมาได้ตอนนี้นะครับก็มีการตรวจสอบดูว่าเอ๊ะปล่อยอนุญาตให้สร้างได้อย่างไรอนุญาตมาตั้งแต่ปี51โน้นนะครับแต่ดูต่อไปต่อมานี่นะครับถึงแม้ว่าจะหมดสัญญาการก่อสร้างแต่ก็ขอต่อก็อนุญาตต่อมาในที่สุดแล้วตรวจสอบล่าสุดนะครับมีการร้องเรียนเกิดฝุ่นละอองสร้างได้อย่างไรวัสดุก็ตกหล่นตรวจสอบการก่อสร้างไม่ถูกต้องบางจุดด้วยเช่นบริเวณลิฟต์แล้วก็บันไดมีการสั่งระงับก่อสร้างแล้วห้ามใช้อาคารแต่ปรากฏว่านะครับมีการสั่งให้มีการแก้ไขแบบ1
อืม อืม อืม
สิงหาคมที่ผ่านมานะครับต้องให้ถูกต้องด้วยนะแต่ปรากฏว่านะครับ ถึงแม้จะมีคำสั่งให้ระงับแต่ก็ยังมีการสร้างอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นทาง
อืม
ด้านนิติกรกำลังรวบรวมเอกสารไปแจ้งความที่สภ.พัทยาอยู่เพื่อดำเนินคดีและก็สั่งระงับ แต่เนื่องจากว่าสร้างขึ้นไปตรงนี้แล้วนะครับมันสร้างอยู่เนี่ยมันจะระงับอย่างไรนะครับคดีความจะออกมาอย่างไร หลายคนก็ตั้งคำถาม
ก็ยังสงสัยอยู่
มันโดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ
คือเท่าที่มีการชี้แจงไม่เท่ามีการชี้แจงมาเนี่ยก็คือว่าเขาไม่ได้ระงับการก่อสร้างหรือให้ล้มเลิกโครงการเพียงแต่ว่า
ถ้าไม่ตัดออกมันก็บังอยู่ ให้แก้ไขแบบ
ให้แก้ไขแบบให้ถูกต้องอ้าวถ้าเขาแก้ไขแบบให้ถูกต้องก็สร้างต่อไปหรืออย่างไร
สร้างต่อไปมันก็สูงต่อไปอีก
ตรงนี้น่าสนใจติดตามต่อไป
ครับ
อ้าวคนพัทยาแล้วก็คนไทยเนาะ
เอา ครับ
เห็นวิวแปลกๆไปอีกแบบหนึ่งต่อไปจะไปดูอ่าวเสี้ยวพระจันทร์นะคะอ่าวพัทยาเนี่ยก็จะเห็นตึกนะเป็นวิวอีกอย่างหนึ่งด้วยอ้าวมาถึงเรื่องสำคัญเดี๋ยวก่อนนะฮะก่อนที่จะให้คุณสุวิทย์เป็นผู้รายงานต่อไปเดี๋ยวฉันขออนุญาตเกริ่นนำก่อนค่ะคือเดี๋ยวประมาณสักวันที่
ครับ อะไรอ่ะ
3 ถึงวันที่ 7 กันยายน
โอ้
2557 นะคะที่ Impact เมืองทองธานีเขาจะมีงานสำคัญงานหนึ่งที่น่าสนใจมากๆต้องบอกเลยนะคะเพราะว่าระยะหลังๆเนี่ยคนไทยเราตื่นตัวอย่างมากๆในการใช้สมุนไพรไทยทั้งในการดูแลสุขภาพของตัวเองทั้งในการรักษาสุขภาพทั้งในการรักษาอาการป่วยไข้นะคะเขาจะจัดงานมหก้รรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
ครับ โอ ครับ
11 นะคะวันนี้นายแพทย์ธวัชชัยกมลธรรมอธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกก็แถลงข่าวงานดังกล่าวนี้นะคะซึ่งในงานเนี่ยเขาจะมีการนำเสนอสมุนไพรไทยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะเพื่อที่จะดูแลสุขภาพ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุขภาพของคุณผู้หญิงเอาล่ะนะคะพอพูดถึงภาพ
อ๋อครับ
ของคุณผู้หญิงแล้วคุณสวิทย์ผู้เชี่ยวชาญเป็นการเฉพาะในฐานะแพทย์แผนไทยหรือเปล่า
<laughs> ครับ ดูภาพหน้าจอไปด้วยสักครู่นี้นะครับอันนี้เป็นหญ้า
อ้าวดูตรงนี้นะคะอัน เดียวกับที่มาตั้งอยู่ข้างตัวคุณหรือเปล่า
ที่เขาเปิดแถลงข่าว อันเดียวกันนะครับนี่เอากลับมา
ค่ะ
หญ้าตัวนี้นะครับโอ้โห
เรียกว่า
หญ้านะครับคุณพรพัฒน์ช่วยอ่านหรือท่านผู้ชม
<laughs>
ช่วยอ่านก็ได้นะครับนี่หญ้า
อยากให้ท่านผู้ชมอ่านเอง
หรือนะครับอันนี้อาจจะตัวเล็กไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่านตรงนี้ก็ได้ที่เป็นป้ายนี้นะเห็นนี่นะครับเห็นไหมครับป้ายนี้นะครับใหญ่ๆเลยนี่นะครับโค้ชเข้ามาป้าอ่านที่คุณพรพัฒน์หญ้าอะไรเนี่ย
หญ้ารีแพร์ค่ะ
อ๋อ อัน
ภูมิปัญญาคืนความกระชับให้ผู้หญิงหลังการคลอด
ครับ โอ้ครับข้างบนนั้น
ส่วนคำแรกขออนุญาตอ่านเองนะคะ
ครับ คำแรกนั้นถ้าเป็นภาษากลางอ่านว่าหิยุ่มนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นภาษาอีสานในฐานะผมเป็นคนอีสานเพราะว่าหญ้าตรงนี้เขาปลูกที่ทางภาคอีสานและก็ภาคเหนือเขาเรียกว่าเขาอ่านว่า
ภาคเหนือค่ะ
หญ้าหิยุ่มนะครับหญ้าหิยุ่มนะครับอันนี้นะ
ชัดเจน
ย้ำให้ฟังนะครับคืออะไรมาดูสรรพคุณ
อ่า
หญ้าประเภทนี้เขาบอกว่าโอ้โหเหมาะสำหรับสุภาพสตรีมากโดยเฉพาะบอกว่าช่องคลอดคุณถ้าไม่กระชับไม่อะไรกันแล้วแต่นะครับนี่ถ้าเอาหญ้าประเภทนี้ไปตากแห้ง
อืม อ่า ค่ะ
สุดท้ายนะครับแล้วก็เผาหญ้าหญ้าก็จะเข้ามารมควันนะครับสุภาพสตรีนี่นะอ้าวรมโดยการนะครับนุ่งนะผ้าถุงกระโจมเข้าไปแล้วก็จุดหญ้าเข้าไป
ค่ะ คุณต้องไปทำยังไงอะคุณจะไปรมอะ เออ ลักษณะ เออ
นะครับไฟมันก็จะไหม้ขึ้นไปนะครับมันก็เป็นควันนี่ดูภาพประกอบด้วย
โอ้ อ๋อ อ่า
นี่นะครับภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรที่ปราจีนบุรีนี่เองนะครับเป็นคนคิดค้นแล้วก็มาทำคุณเนี่ยนะมาต่อเก้าอี้แล้วก็เจาะเก้าอี้เป็นรูสุดท้ายนะครับก็เอาเตาแบบชาวบ้านเตาถ่านนี่นะนี่หญ้าหิยุ่มนะครับตอนนี้แห้งแล้วพร้อมเอามาวางแล้วก็จุดไฟเข้าไป
อืม โอ้ให้มันเป็นควัน
พอไฟเข้าไปนะเอาไฟเข้าไปปั๊บมันก็จะเป็นควันออกมาเหมือนแม่ลูกอ่อนนี่แหละครับทำอยู่ไฟใช่ไหมนะครับเก้าอี้เนี่ยเป็นไม้เจาะช่องออกมา
ก็มารม อืมใช่ใช่ เออ แหมภูมิปัญญาไทย
อ้าวแล้วสุภาพสตรีใครก็แล้วแต่มีลูกหลายคนหรือไม่มั่นใจว่าตนเองเอ๊ะมันกระชับ มันคล่องแคล่วเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้อยากจะให้ผัวหลงอยากจะให้ผัวอยู่อยากจะให้ผัวอยู่ยงคงกระพันก็มาลองนั่งดูสุดท้ายนะครับมันก็จะทำให้เนี่ยนะสมานแผลแล้วก็จะเกิดความกระชับนะครับกระชุ่มกระชวย
คือ
ผู้หญิงนี่นะครับเขาบอกว่ามีความมั่นใจนั่งให้ดูเลยเป็นนางแบบย่าหิ้มนะครับนี่เป็นภาษาเนี่ยนะครับ
นี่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  นี่ นี่ ค่ะนางแบบกิตติมศักดิ์ดิฉันขออนุญาตนิดนึงก็คือว่าพอจะเข้าใจแล้วพอคุณสุวิทย์เขาก็พยายามที่จะอธิบายให้ฟังนะคะไม่รู้ว่ามีประสบการณ์ด้วยหรือเปล่านี้นะคะเข้าใจว่าคือผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยก็ต้องการอยู่ไฟเพื่อทำให้มดลูกเนี่ยมันอยู่คืนมาในรูปแบบเดิมให้มดลูกมันแห้งว่าอย่างนั้นเถอะนะคะก็ลักษณะก็คือเป็นการเหมือนกับการอยู่ไฟแต่ว่าสมุนไพรดังกล่าวนี้นะคะก็คือหญ้าลีแพรเนี่ยก็คือว่าจะเป็นสมุนไพรที่ช่วยทำให้กระชับช่องคลอดให้ผู้หญิงหลังการคลอดอย่างดีเยี่ยมนั่นเองก็เลยมีการนำมาเสนอแล้วก็เรียกได้ว่านะคะเป็นสมุนไพรเด่นของงานหรือเป็นนางเอกของงานนั่นเองอ้าว
ฮะ อ้าว ไม่มี อ้าวครับ ไม่เท่านี้มีนางรอง
ยังมีอีกสมุนไพร
มีนางรองนี่นะครับกรุณา
แม่ฮ้าง32ผัวอันนี้
ครับนี่นะดูบริเวณข้างหน้าเรา
อนุญาตเอ่ยได้นะคะ ก็ จะทำให้มดลูกชุ่มชื้นบำรุงหัวใจแล้วก็เลือดลมดีด้วยนี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะที่นำมาโชว์แล้ว
นะครับ โอ้โห ครับ แม่ห้าง32ผัวเลยเหรอโอ้โห
แม่ห้างนะคะแม่ห้างอ้าว
นะ ท่านไปดูในงานนี้เขาจะมอบให้ท่านนะครับวันละประมาณสัก
ใช่ค่ะ
200 ต้นไว้อย่างนั้นนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับวันนี้อยากจะไปนอนนะครับอยู่จงย่าว
คุณน่ะเหรออยากจะไปนอนอ่ะ
ยุ่มๆนี่นะ สักเดือนหนึ่ง
คุณจะทำให้อะไรแห้งอ่ะ
ครับ <laughs> เผื่อผิวหน้ามันจะกระชับบ้างนะครับ
คุณจะมีอะไรให้แห้งอ่ะ อ๋อเหรอยัง
<laughs> หมดลูกไม่มีนี่นะ
ไม่เกี่ยวเลยไม่ได้ต้องเป็นการใช้เฉพาะที่นะคะแล้วก็ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะต้องบอกกล่าวกันอีกสักนิดหนึ่งงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่
ครับ เอา
11 ที่ Impact เมืองทองธานี 3-7 กันยายนนี้นะคะเขาจะมีการอบรมระยะสั้นวันต่อวันโอ้โหเป็นการอบรมเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเยอะมากเลยนะคะตั้งแต่เช้าไปจนจรดเย็นเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะและนอกเหนือจากนี้มีเพิ่มเติมด้วยพอดีว่ามีข่าวคราวมาด้วยเช่นเดียวกันว่าวันนี้ทางคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะก็ยังมีการแถลงข่าวว่าเขาสามารถผลิตโลออนที่ชะลอทำให้ขนรักแร้เนี่ยขึ้นช้าแล้วก็นะคะเป็นสมุนไพรที่ช่วยให้ผมเนี่ยนะคะกลับมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ศีรษะล้านชื่อว่าสมุนไพรสะยุนะคะแหมเป็นเรื่องดีๆสำหรับคนไทยจริงๆนะคะ
ครับ ครับ อ๋อเหรอครับ ครับ อ๋อนะครับขุนช้างไปได้เลยนะครับ <laughs> ไปดูเรื่องของจระเข้หรือพญาชาละวัน
ค่ะ
บ้านเราตัวนะครับที่ใหญ่ๆในจังหวัดพิจิตรนะครับแต่ไปดูที่ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาโอ้โหนะครับนี่ตัวใหญ่จริงๆนะครับความยาวประมาณสัก5
ค่ะ
เมตรแล้วก็น้ำหนักเกือบ500 กิโลนะครับที่ครอบครัวชาวอเมริกันในรัฐอลาบามาของสหรัฐจับได้แล้วเอามาโชว์อย่างที่ดูภาพข่าวไปนี่นะครับโอ้อยู่ตั้งทางทิศตะวันตกออกไปประมาณสัก55 กิโลเมตรอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่งนะครับครอบครัวของจอห์นแล้วก็แมนดี้สตั๊กนะครับสองสามีภรรยากับหลาน3 คนบอกว่าจระเข้ตัวนี้ติดเหยื่อที่ดักเอาไว้นะครับพวกเขาพยายามที่จะยิงเข้าไปใส่เบ้าตาแต่มันโดนพลาดไปอย่างนั้นนะครับมันไม่พลาดมันไม่โดนขอประทานโทษนะครับจระเข้ตัวนี้โมโหมากเลยนี่นะรุกไล่จนทำให้นะครับสองสามีภรรยาเนี่ยตกเรือไปหนีเอาตัวรอดแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับตัดสินใจยิงอีกนัดตั้งจุดตายของจระเข้พอดีในที่สุดแล้วนะครับนี่พญาชาละวันอเมริกาฝรั่งมังค่าวันนี้สังหารเลยแล้วเอามาโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดูแม่เสียดายนะครับตายไปเรียบร้อย
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับดูจระเข้ที่มันใหญ่มากเนี่ยนะครับ10 คนนี่ผมว่าเอาไม่อยู่นะแต่ฝรั่งนี่เก่งนะครับ
อืม อืม
นะเอา
ใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปตรงจุดตายของเขาน่าจะเป็นลูกตาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะเขาเดี๋ยวเขาจะส่งไปให้สตาฟเอาไว้นะคะตัวมันใหญ่เป็นโคตรไอ้เขี้ยมเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ถ่ายไปที่ลึกนะ ครับ ครับ
ช่วงหน้าค่ะ
อ้าว
จะพาไปกินยำขนมจีน
เอา โอ้แล้วเอ๊ะ
ปกติขนมจีนต้องน้ำยาใช่ไหม
ครับ ไม่มีขนมยาไม่มีขนมจีนน้ำยาผมนี่นะ
ใช่ค่ะมีแต่ยำขนมจีนใครจะกินก็ได้นะคะหรือใครคิดจะทำเป็นอาชีพนี่ก็น่าสนใจนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
แกว่งแขนวันละ 30 นาที ลดพุง ลดโรคจากสสส.
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง